สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอทคอม
สวัสดีครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่กับรถที่เพิ่งจะซื้อเข้ามาเลยนะฮะจะรีวิวแบบไปไวๆเลยนะฮะไม่ต้องเรื่องมากนะฮะให้เห็นกันจะๆไปเลยเพิ่งซื้อเข้ามาเลยครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดไม่ได้ล้างด้วยนะฮะอ่าเนี่ยริ้วรอยต่างๆยังมีอยู่เลยนะครับนี่คือ Mercedes-Benz นะครับ C สองร้อย หนึ่งจุดแปด นะครับ Blue Efficiency ปี สองพันสิบสอง ครับท่านผู้ชมสีดำรถคันนี้นะฮะคู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบๆเลขไมล์ใช้ไปแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าโลนะครับ เจ้าของเนี่ยเข้าศูนย์ทุกระยะนะฮะจากที่ผมเช็คประวัติเนี่ย เข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อเดือนห้าที่ผ่านมานี้เองนะครับตอนที่ออกห้างป้ายแดงเนี่ยมีค่าตัวสูงมากๆเลยนะครับ สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ผ่านไปแล้วสิบเอ็ดปีกว่าๆราคาเหลือแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับใครอยากได้รถยุโรปนะฮะสภาพดีสมรรถนะดีโครงสร้างแข็งแรงราคาจับต้องได้คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าเล่นนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะรีวิวอย่างละเอียดเลยนะฮะทุกซอกทุกมุมอ้าวเมื่อกี้บอกจะไปเร็วๆแล้วก็จะรีวิวแบบละเอียดเอายังไงแน่เอาละเอียดแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวรีวิวให้แบบละเอียดเลยครับ ท่านผู้ชมผมเพิ่งซื้อเข้ามานะฮะรถเป็นสีดำเนี่ยริ้วรอยมันดูง่ายนะครับเนี่ยรอยขนแมวต่างๆเลยเนี่ยเยอะแยะเลยนะฮะ มีรอยขูดมาด้วยนะด้านข้างนี่มีรอยขูดแบบ เหมือนกับเบียดมานิดๆน่ะนะเดี๋ยวรีวิวให้เห็นเลยนะฮะ อ่าเพราะว่า รีวิวแบบตรงไปตรงมาเลยนะท่านผู้ชมอ่ะมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยไฟหน้าเนี่ยนะฮะเห็นไหม สังเกตก่อนรถหลายๆปีเนี่ยดูโคมไฟหน้าก่อน มันใสเท่ากันไหมอ่าแบบนี้โอเค นะครับไฟหน้าเป็น multi-reflector นะตัวนี้อ่ากระจังหน้าเป็นแบบ ดาวสามแฉกนะฮะอยู่ตรงกลางใหญ่ๆนะครับฝังอยู่กับกันชนหน้านะฮะแล้วฝากระโปรงก็คือมีดาวนะฮะ แปะอยู่นะครับท่านผู้ชมด้านหน้าเนี่ยนะฮะไฟตัดหมอกมีมาให้นะเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมา สองตำแหน่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูโครงสร้างเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนี่ ท่านผู้ชมกุญแจสำรองครบนะ กุญแจจริงกุญแจสำรองนะฮะแล้วก็พวกเอกสารต่างๆนะครับ อยู่ครบเลย อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดูโครงสร้างเลยครับ จากฝากระโปรง อืม เป็นไงเพิ่งเข้าจริงไหมฝุ่นยังอยู่เลยนะ ดูตามกันไปเลยนะฮะท่านผู้ชม ดูฝากระโปรงก่อน ขออนุญาตนะรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาผ้าก่อนนะฮะมันเป็นฝุ่นเยอะเหลือเกินเดี๋ยวจะเอาผ้าถูแบบให้เห็นเป็นจุดๆนะฮะแบบแบบนี้ชัดเจนกว่ารอแป๊บเดียว ได้ผ้ามาแล้วนะฮะ รถมันสิบเอ็ดปี สิบเอ็ดปีแล้วนะ สติกเกอร์ยังอยู่สันลอนยังอยู่นะฮะเม็ดอาร์คเห็นไหมครับและนี่ กระเดื่องฝากระโปรงนะเนี่ยดูแต้มสีนี่เช็ดได้เห็น marking นะฮะเป็นแต้มสีออกฟ้าๆยังอยู่เห็นไหมครับแบบนี้เดิมนะต่อมาดูตะเข็บเนี่ยตะเข็บตรงนี้เนี่ย เนี่ยตะเข็บเนี่ยนะฮะหรือว่า sealer เนี่ยนะฮะเอาเล็บจิกได้ นี่ยืดหยุ่นได้นะฮะไม่นิ่มไปแล้วก็ไม่แข็งไปแบบนี้เดิมๆเนี่ยนะฮะเดิมแน่นอนนะครับดูฉนวนกั้นความร้อนท่านผู้ชมหมุดทุกตัวยังอยู่เลยเห็นไหม อ่ารถสิบเอ็ดปีนะ นี่ไอตัวล็อกนะอ่าตัวกันการกระแทกเวลาที่เราปิดฝากระโปรงสปริงก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ ต่อมานะฮะนี่ตะเข็บนี่สติกเกอร์กลมๆยังอยู่นะฮะไล่เลียงมาจนถึงน็อตยึดฝากระโปรง เดี๋ยวนะ แกะไหม ไม่แกะนะ น็อตยึดฝากระโปรงไม่แกะนะ ไม่แกะท่านผู้ชมแบบนี้น็อตไม่ขยับเกรด A แน่นอนแล้วนะฮะฝากระโปรงไม่แกะเนี่ยแสดงว่าไม่ชนแน่นอนนะฮะแต่เดี๋ยวดูอื่นๆประกอบตามไปนะ น็อตซอก นะฮะ ไล่มาจนถึงแก้มแก้มเนี่ยตรงนี้ดูได้ชัดเลยมีน็อตสามตัว นะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สามอยู่ข้างในเนี่ย นะแล้วไล่เรียงมาจนถึงคาน เนี่ยคานปีกนกด้านขวาเนี่ยนะฮะมันจะเป็นสีดำ นี่ ดำเงานะ ตัวนี้เป็นดำเงาแล้วมันจะมี marking อยู่ที่น็อตนะฮะเนี่ย marking สีเดียวกันเลยกับไอ้เนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยนะฮะ marking ยังอยู่ครบเห็นไหมและไล่เรียงไปจนถึงคานด้านหน้า อ่ามาที่คานปีกนกด้านซ้าย marking นะฮะนี่แต้มสียังอยู่นะครับไล่เรียงมาจนถึงน็อต น็อตแก้มขวาแบบนี้ก็ไม่แกะ นะ แบบนี้เดิมเนี่ยบางๆเลยเนี่ยดูเสียงอะ บางๆเลยนะฮะอ่าไม่แกะเลยไล่เรียงมาจนถึงน็อตยึดฝากระโปรงไม่แกะเหมือนกันนะฮะโครงสร้างสวยเลย body สวยเลยท่านผู้ชมนะฮะและนี่คือเครื่องยนต์ Mercedes-Benz นะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ตัวนี้เนี่ยนะฮะ จำแรงม้าอยู่คร่าวๆนะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านี่แหละนะฮะท่านผู้ชม อ่าก็เป็นรถที่อัตราเร่งดีนะ C สองร้อย ตัวนี้ออกห้างแพงมากๆเลยนะครับโดยรวมด้านหน้าแล้วเนี่ยรถ สิบเอ็ด ปี ไม่ชนหนักแน่นอนครับผมรับประกันนะครับเอารถคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์ก็ได้นะฮะหรือว่าจะพาช่างที่เขามีความรู้เรื่องรถยนต์มือสองมาดูที่เต็นท์ก็ได้หรือจะโทรขอ โทรขอพวกเขาเรียกว่าอะไรอะข้อมูลนะฮะในการเช็คประวัติ จากผมโดยตรงก็ได้ยินดีครับผมนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาไม่กังวลใดๆอยู่แล้วครับ มาต่อกันที่ด้านข้างครับท่านผู้ชมนะฮะช่วงล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยนะฮะ โลโก้ขี้เกลือขึ้นเลย สิบเอ็ด ปีนะแต่ตรงนี้เปลี่ยนได้ นะครับตัวนี้เจ้าของเดิมใส่ยางคอนติเนนทัลมานะฮะซีรีส์ของยางนะท่านผู้ชม ตัวนี้เป็น สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับส่วนปีของยางเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะ สัปดาห์ที่ สิบแปด ปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะฮะอีกหนึ่งปีใช้ได้โดยไม่น่าเกลียดเลยนะใช้ได้ยาวๆเลยแต่แม็กเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมมีพวกรอยเบียดฟุตบาท ตรงนี้ต้องเก็บรายละเอียดนะฮะผมเก็บให้นะ อ่าต่อมานะครับ แก้มมีสัญลักษณ์นะฮะ Blue Efficiency นะฮะท่านผู้ชมกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวในตัวนี่มีรอยขูดๆเห็นไหมเนี่ย เนี่ยริ้วรอยการใช้งานนะรถสิบเอ็ดปีไม่มีรอยเลยเป็นไปไม่ได้หรอกนะ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจต้องรับสภาพนะครับ อยู่กับความเป็นจริงนะท่านผู้ชม ต่อมานะฮะด้านข้างนะฮะเส้นสายในการเดินก็เป็นรถที่ ไม่เล็กจนเกินไปนะแต่ไม่ใหญ่นะครับสำหรับเจ้า C สองร้อย ตัวนี้นะครับคิ้วด้านบนเนี่ยนะฮะอ่าก็จะเป็นคิ้วโครเมียมนะครับสวยงาม อ่ะเปิดดูโครงสร้างเลยมาดูโครงสร้างกัน มาดูโครงสร้างกันครับท่านผู้ชมนะฮะเริ่มจากประตูบานแรกนี่นะฮะดูความเดิม เนี่ยแบบนี้เดิม เช็ดให้เห็นเลยเดิมๆครับท่านผู้ชม นะฮะต่อมาก็แผ่นมาที่ซอก ซอกดูหมุดเลยนะดูหมุดบานพับแบบนี้เดิมนะ ก้มมองตรงที่วางเท้าหน่อย อ่าเห็นพวกหัวน็อตพวกอะไรนะดูตรงนี้ว่าจมน้ำหรือเปล่านะฮะคันนี้ไม่จม นะครับดูทางขึ้นดิท่านผู้ชม รถสิบเอ็ดปีนะเนี่ย พลาสติกยังอยู่เลยนี่เห็นไหม อ่าที่เสา บี มีแผ่นเพจอยู่นะฮะ ดับเบิลยู ดี ดี สองศูนย์สี่นะฮะตัวนี้เป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับเพจเดิมๆเลยหมุดเดิมๆนะดูโครงสร้างหน่อยนี่มาดูนี่ กล้องมาใกล้ๆมาดูขอบนี่นะลูกยางกันเสียงเนี่ยใหม่มากเลยดำปีเลยเห็นไหมรถสิบเอ็ดปีนะ อือหือแน่นมากดูดิ เม็ดอาร์คไล่เรียงเลยนะฮะนี่หนามากเลยอยู่ในสภาพดีด้วย คันนี้ใครได้ไปนี่บอกเลยว่าเนี้ยบนะฮะ ดูชายล่างหน่อย ชายล่างก็เม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะแบบนี้ นะสบายใจนะฮะไม่กังวลรถยุโรปก็ต้องแกะนะ แกะได้นะครับของมันแกะได้อ่ะ บานที่สอง ดูความเดิม อืม มองด้วยตานะฮะสัมผัสด้วยมือ ใช้ได้แบบนี้เดิมนะ ต่อมาเนี่ย ผมชอบลูกยางเขามากเลยนะ มันใหม่อ่ะ เมนอาร์คชัดเจน ชายล่าง ชัดเจนเลยนะเดิมๆ คันนี้สวย ถังน้ำมันตัวนี้เติม แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าได้นะท่านผู้ชม ต่อด้านท้าย ด้านท้ายมาให้เห็นทะเบียนเลยเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ให้นะ ขอละคังฮอนกฮูกสามสิบแปด เจ้าของอบอกไว้ก่อนว่าเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ให้ป้ายครับนะฮะตัวเลขนี้เขาขอคืนนะฮะอ่า มาดูด้านท้ายครับไฟเบรกนะฮะอ่าเห็นไหมฮะเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมีมาให้สี่ตำแหน่งนะครับมีสัญลักษณ์ดาวสามแฉก C สองร้อย อ่ะเดี๋ยวเปิดดูที่เก็บสัมภาระ มา ใหม่มาก โห นี่อะไรอ่ะ อืม อุปกรณ์รถ โหนามาเอาไปดิ เนี่ย เห็นไหม มีทุกอย่างนะครับ วางไว้หน้ารถนะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างมีครบ เจ้าของเดิมใส่มาให้ด้วยนะครับ มาดูพรม ใหม่มาก สีภายนอกเนี่ยริ้วรอยเยอะนะแต่ภายในรถเนี้ยบมากเลยอ่ะเนี่ยพรมใหม่มากเลยท้ายเนี่ย โอ้โหแม็กยังอยู่เลยท่านผู้ชมนะฮะ มาดูดิที่เก็บสัมภาระเนี่ยนะฮะนะตรงที่ เก็บล้อยางอะไหล่เนี่ยนะฮะท้ายใหม่มากนะฮะ marking ยังอยู่เลย สวยจริงๆครับคันนี้ สวยมากเนี่ยรถมือสองเนี่ยรถสิบกว่าปีเนี่ยนะฮะได้สภาพนี้ก็โอ้โห ได้สภาพนี้ก็สุดๆแล้วท่านผู้ชมนะฮะบอกได้เลยนะฮะใหม่จริงด้านในนะแต่เนี่ยมาดูริ้วรอย อย่างที่เมื่อกี้บอกไปมีรอยเบียดอยู่ นี่ ไม่รู้เบียดอะไรนะเห็นไหมมีรอยสีสีด้วยเนี่ย นะฮะเบียดมาถึงนี่เลย นี่ เห็นไหมเป็นรอยเบียดรอยคูด นะ แต่ตรงนี้ผมเก็บรายละเอียดให้นะผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรีวิวให้เห็นนะท่านผู้ชม ถูกไหม ใครจะรีวิวสิ่งไม่ดีอ่ะแต่ผมคิดว่าคนที่ซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยมันเล็กน้อยเล็กน้อยจริงๆนะฮะแผลแค่นี้ถือว่าเล็กน้อยไม่ต้องห่วงนะตรงนี้ผมเก็บรายละเอียดให้นะครับยืนยันว่ารีวิวแบบตรงไปตรงมาครับนะเริ่มจากเริ่มต่อไปประตูบานที่สาม ดูลูกยาง เดิม เม็ดอาร์ค ดูแป๊บเดียวก็รู้นะฮะแบบนี้เดิม ชายล่างนี่ มีเห็นไหม serial number เลยนะฮะที่เม็ดอาร์คของไอ้เจ้า Mercedes-Benz C สองร้อย เนี่ยนะฮะแบบนี้เดิม บานสุดท้าย เช็ด เดิมๆครับแบบนี้ นะ ดูซอก เดิม เม็ดอาร์คคมๆเดิม ใส่คืนให้เรียบร้อย ชายล่าง เห็นไหม ชัดๆแบบนี้เดิมนะฮะหมุดบานพับ หลังคาหน่อย นี่หลังคาเนี่ยต้องดูขอบยางตรงนี้ท่านผู้ชม วิธีดูรถนะ เนี่ยไอ้ขอบยางตรงระหว่างกระจกกับหลังคาเนี่ยมันจะมีขอบยางอยู่ เห็นไหม ถ้ามันดำปีเลยเนี่ยรถจอดในร่มเนี่ยแบบเนี้ยแต่ถ้ามันแห้งมันกรอบเลยมันแตกเลยรถจอดตากแดดนะครับคันนี้โอเคเลยรถจอดในร่ม นะฮะมี shark fin ด้วยนะครับ ผมสรุปให้เลยครับท่านผู้ชมนี่คือ Mercedes-Benz นะฮะ C สองร้อย หนึ่งจุดแปด Blue Efficiency ปี สองพันสิบสอง นะครับสีดำ บอดี้รอบคันผมดูแล้วนะฮะไม่มีชนแน่นอน ชนหนักไม่มีแน่นอนชนเบายังไม่มีเลยมีแค่รอยขูดนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งคันครับที่บอดี้สวยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อ มาดูภายในครับท่านผู้ชมนะฮะในตำแหน่งของ ที่นั่งแถวที่สองนะฮะ ภายในตกแต่งด้วยสีเบจนะฮะท่านผู้ชม สะอาดตาดีนะครับอ่าแบบนี้ดูแล้วสบายตา legroom headroom เหลือๆนะท่านผู้ชมนั่งได้สบายนะครับกระจกนะฮะเริ่มจากแผงข้างก่อนกระจกไฟฟ้านะ ขึ้นลงอัตโนมัตินะครับตรงนี้เป็นสีดำเป็น piano black มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับอ่ามีมือจับ เห็นไหมเสา B มีถุงลมนิรภัยเบาะด้านหน้านะฮะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ เนี่ยรถสิบกว่าปีรถไม่บางทีห้าหกปีเนี่ยตรงนี้พังหมดแล้ว เบนซ์อะส่วนมากพังอันนี้ยังใช้ได้อยู่ยางยังยืดอยู่เลยเนี่ยนะ อืม คอนโซล นะมีช่องแอร์มีช่องเสียบ power outlet นะครับตรงกลางแอร์แถวที่สองมีมาให้เบาะที่ผมนั่งอยู่เป็นเบาะหนังนะครับท่านผู้ชม ดู เดี๋ยวนะเขาใส่กันไง อ๋อ อืม อย่างนี้ อ่าที่เท้าแขน นะครับเปิดออกมาก็นี่เป็นที่ใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำใส่ของได้ใหม่มากๆเลยท่านผู้ชม นะฮะเนี่ยใหม่มากหนังยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยนะรถสิบเอ็ดปีดูสิ นะดู belt นะ ใหม่มากนะฮะหนังตึงเปี้ยเลยนุ่มด้วยนะ ใหม่ กลิ่นใหม่มีกลิ่นใหม่อยู่อะนะเหมือนว่าจะมีแค่คนขับนะเนี่ยไม่มีคนนั่ง โอเคนะข้างลงข้างหลังใหม่หมดเลย นะท่านผู้ชม โอเคเลยอะนะ เนี่ยรถมือสองสิบกว่าปีเนี่ยต้องต้องแบบนี้นะฮะ ซื้อแล้วสบายใจนะครับเนี่ยใหม่ โครงสร้างสวยภายในใหม่อ่ะเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่ครับ ครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วนะฮะอ่า กับเจ้า MERCEDES-BENZ C สองร้อย นะครับ เริ่มจากแผงข้างประตูก่อนเลยเห็นไหมเนี่ยเยิน นะรถสิบเอ็ดปีปุ่มลอกหมดเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะผมเก็บรายละเอียดให้นะครับ กระจกไฟฟ้านะฮะอ่าพับกระจก ปรับกระจกนะ ปรับกระจกซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมมือเปิดเป็นโครเมียม central lock นะครับตามมือผมมาเลยนะเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ อ่า เป็นเบาะปรับไฟฟ้าตรงนี้เป็นการปลดเบรกมือ นะครับระบบไฟไฟหน้านะฮะช่องแอร์แล้วเข้าไปที่เรือนไมล์ เรือนไมล์เนี่ยมีสามวงกลมสามหลุมนะฮะด้านซ้ายสุดเนี่ยนะฮะก็จะเป็น อันนี้เป็นเกจ์น้ำมันนะท่านผู้ชมความร้อนของเครื่องยนต์นะครับตรงกลางก็เป็นตัวเลขบ่งบอกความเร็วนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน รถสิบเอ็ดปีตกเฉลี่ยแล้วก็วิ่งปีเท่าไหร่ หมื่นกว่าโลอ่ะ ถือว่าไม่เยอะนะ หนึ่งหกเก้า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันนะฮะหารด้วยสิบเอ็ดปี ตกเฉลี่ยเดือนละปีละหมื่นห้าวิ่งน้อยมาก ถือว่าวิ่งน้อยมากครับท่านผู้ชมนะฮะด้านขวา เป็นวัดรอบนะครับถัดออกมานะฮะนี่ cruise control นะที่คอพวงมาลัยมี cruise control มีก้านไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะครับ พวงมาลัยเป็นสี่ก้านหุ้มหนังเนี่ยหนังยังเป็นหนังเดิมจากโรงงานอยู่เลยนะเนี่ยมากับรถนะฮะอ่าพวงมาลัยก็ multifunction นะครับ มีสัญลักษณ์ Mercedes-Benz อยู่ตรงกลางอ่าต่อไปไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับต่อมาครับท่านผู้ชมนะฮะดูหลังคาก่อน หลังคาไม่มีรอยเจิมรอยยันนะฮะสะอาด ที่บังแดด นี่เปิดมามีกระจก อ่า โอเค นะครับมีไฟอ่ามีกระจกมองหลัง นะครับ อันนี้หย่อนท้องช้างนะเนี่ยเห็นไหม หย่อนท้องช้างเนี่ยผมเนี่ย ก็บอกแล้วผมไม่มีความจำเป็นต้องบอกนะ แต่ผมต้องเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะครับลูกค้าได้รถไปซื้อรถไปเนี่ยก็ต้องพร้อมใช้นะครับที่วิสารออโต้คาร์ต้องพร้อมใช้วันนี้รถมันเพิ่งเข้ามานะฮะรีวิวผมก็รีวิวแบบ ให้เห็นเห็นเคาะเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะไอ้ตัวเนี้ย รถสิบเอ็ดปีนะฮะ มันหย่อนท้องช้างนิดหน่อยเนี่ยปกติ นะครับกาวมันอาจจะเสื่อมอายุมันสิบกว่าปีแล้วอะนะท่านผู้ชม นะครับแต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะผมเก็บรายละเอียดให้นะครับ เสา เอ ไม่มีแอร์แบ็กนะกระจกบานหน้าเนี่ย ไม่มีรอยแตกรอยสะเก็ดหินนะท่านผู้ชม Parking Sensor นี่ปุ่มอยู่ตรงนี้นะฮะ คอนโซลด้านหน้าสีดำเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะฮะ และนี่คือหน้าจอ อ่า เป็นหน้าจอนะท่านผู้ชม ถัดมาก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ เครื่องเสียง นะครับ Navigator ต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบทำความเย็นนะฮะ แอร์ auto นะครับ ปุ่ม ไฟฉุกเฉินนะครับ และนี่เก๊ะ นะ เห็นไหม เก๊ะพรมต่างๆ ดูเบาะดิ เนี่ย สิบเอ็ด ปีเบาะหนังเดิมเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย เดิมๆเลย นะฮะท่านผู้ชม คอนโซลเกียร์นะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์ เป็นเกียร์เจ็ด speed นะท่านผู้ชมตัวเนี้ย อ่า โอเค หัวเกียร์อยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะฮะ หุ้มหนัง นะครับ คอนโซลตรงนี้เป็นสีดำเป็น no black อันนี้เปิดขึ้นมาก็มีที่ต่อบุหรี่ นะครับ อ่า เก๊ะใส่ของได้ นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นควบคุม นะครับ เปิด นี่ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เก็บของได้ นะครับ โดยรวมโอเคครับท่านผู้ชมนะฮะ รถ สิบเอ็ด ปีเนี่ย ภายในได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเจ้าของเดิม เป็นคนรักษารถดูแลรักษารถนะครับ แอร์เย็นเร็วมากด้วย นะฮะ step ต่อไปนะฮะ รถมา สิบเอ็ด ปีแล้วเดี๋ยวไปลองขับ ช่วงล่างแน่นไหม ดังไหมนะฮะ กุกกักกุกกักหรือเปล่า ศูนย์ตรงหรือเปล่า เครื่องยนต์ เร่งดีไหมนะฮะ อัตราการเปลี่ยนเกียร์เป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูได้เลย โอเคครับท่านผู้ชมออกถนนใหญ่กัน นะฮะ กับเจ้า C สองร้อย คันนี้ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด กิโล เนี่ยผมขับไปเนี่ยนะฮะ อีก สิบสอง กิโลแสนเจ็ด หรือจะไม่ขับ เพื่อไมล์แสนหก <laughs> ขับสินะฮะ มาดูแล้ว เอ้ย คุณเบียร์ทำไมไมล์ไม่ตรงอ่ะนะ อย่า อย่าว่าผมนะท่านผู้ชม นี่ไมล์แสนเก้า หนึ่งเก้าเก้า เอ้ย หนึ่งหกเก้าเก้าแปดแปด อีกสอง อีกสิบสองกิโลแสนเจ็ด มา อารมณ์ความรู้สึกก่อนเลยนะท่านผู้ชม นี่ก่อนปรับเบาะก่อน นะฮะ อ่ะ โอเคนะครับ นั่งสบายนะฮะ พวงมาลัยจับเนี่ยเต็มมือ ทัศนวิสัยก็โอเค ไม่เล็กเกินไปนะ C เนี่ย ช่วงล่างเขาดีกว่าพวกไอ้ ซี แอล เอ นะฮะ ดีกว่านะฮะ มีความนุ่มนวล นิ่มนวลมากกว่านะฮะ ไอ้เจ้า ซี แอล เอ นั่นนั้น สวยก็จริงแต่กระด้าง นะครับ อันนี้มีความนุ่มนวล เงียบด้วยนะ ไม่มีเสียงลมเข้ามาเลยยุกลูกยางเขาดี นะครับ ผมขับด้วยความเร็วต่ำเนี่ยนะฮะ ผมลองดูช่วงล่างก็ไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมขึ้นมานะท่านผู้ชม ในห้องโดยสารไม่มี เนี่ยลองขึ้นพวกทางขรุขระ อ่า เนี่ย เนี่ยโอเคเลยนะรถสิบเอ็ดปี ก็ต้องถือว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาดี อ่า ไม่อย่างนั้นเขาไม่เข้าศูนย์เมื่อเดือนห้าหรอกท่านผู้ชมนะสิบกว่าปียังใช้บริการศูนย์ Mercedes-Benz อยู่เลย นะครับนี่คือรถที่เข้าศูนย์ทุกระยะ มีปัญหาเขาเข้าศูนย์มีปัญหาเขาเข้าศูนย์นะครับนี่คือข้อดี นะครับในการซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยเราได้รถประวัติแบบนี้โอเค นะฮะเพราะว่า บางทีไปซ่อมอู่ข้างนอกเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้นะใช่ไหมฮะ ว่าเขาไป maintenance อะไรมั่งอย่างอย่างเนี้ยในในในศูนย์บริการใน Mercedes-Benz เนี่ยก็จะมีข้อมูลหมดเลย นะครับเดี๋ยวผมลองอัตราเร่งหน่อย นะครับ อ่า โอเคเลยนะ นี่ร้อยหนึ่งนะเนี่ยขึ้นปึ๊ดปึ๊ดเลย มา เจอรุ่นพี่ด้านหน้า <laughs> โอเคนะครับ โอ้เป็น cruise control อ่าปื๊ดนะ ไปขึ้นคอสะพาน เอาอยู่นะท่านผู้ชมอัตราเร่งดีเกียร์เปลี่ยน smooth อ่า โยกเลย โยกนะจ้ำคอสะพานให้ดูหน่อย นะไม่เบรกด้วยนะ อืมโอเคเลย นะครับรถสิบเอ็ดปีนะฮะถือว่าเนี้ยบเลยครับช่วงล่าง อัตราเร่งดีนะฮะช่วงล่างดี นะครับเกียร์ก็เปลี่ยน smooth นะฮะไม่กึกกัก เหลือเก้าโลแสนเจ็ด มาไปสามโลแล้วแป๊บเดียว อ่าโอเคครับท่านผู้ชมนี่คือรถ ยุโรปนะฮะที่ราคาจับต้องได้นะครับวันนี้ขาย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพดีและมีความเชื่อเหลือเกินว่าสเปคนี้อยู่ไม่นาน อยู่กับผมไม่นานลูกค้าโทรมาเยอะมากเลยนะฮะ C สองร้อย ผมมันไปไวท่านผู้ชมรีวิวแล้วมันไปเลยรถผมไม่เกินสองอาทิตย์นะฮะ แบบนี้คิดว่าไม่เกินสองอาทิตย์นะครับ อยากได้โทรหาผมเลยนะต้องเร็ว ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า ผมรับสายได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่คือรถบุคคล นะครับรถบ้านนะครับไปซื้อมาจากเจ้าของเดิมเลย นะครับแล้วก็คู่มือกุญแจสำรองยังอยู่ครบๆประวัติดีรีวิวไปหมดแล้วทุกการรีวิวทุกคำพูดที่พูดไปในคลิปวิดีโอนี้มันคือการรับประกันจากผมครับท่านผู้ชม คำพูดไหนไม่ตรงนะฮะซื้อรถไปแล้ว ผมยินดีนะยินดีชดใช้ในในคำพูดผมอะถ้าผมพูดไม่ตรงซื้อรถกับผมก็บันทึกคลิปเก็บไว้ได้เลย นะครับผมต้องการนำเสนออะไรที่มันตรงไปตรงมานะครับ ก็มีความเชื่อลึกๆว่า ยิ่งรีวิวไปเรื่อยๆลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดซื้อรถกับผม ไม่ต้องดูไม่ต้องขับก็ซื้อได้ นะครับสไลด์ส่งถึงบ้านได้เลย นะครับหรือว่าจะให้จัดไฟแนนซ์ก็มีไฟแนนซ์ จัดให้ถึงบ้านนะครับท่านผู้ชม แต่นี่คือรถปี สองพันสิบสอง นะฮะ ราคา สี่แสนกว่าบาทถ้ามีกำลังก็ซื้อสดไปเลยนะฮะแต่ถ้า จะซื้อจัดไฟแนนซ์จัดเต็มก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ดอกเบี้ยมันจะไม่ได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษเพราะมันมันสิบกว่าปีมาแล้วนะฮะไฟแนนซ์เขาก็ต้องต้องคิดดอกเบี้ยที่มันมีอัตราที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ป้องกันนะครับในการที่แบบว่า รถมีปัญหาหรืออะไรแบบนี้เขาจะไอ้รถปีเก่าๆดอกเบี้ยเขาก็จะแรงกว่า รถปีใหม่ๆนะครับอ่า มีกำลังก็ดาวเยอะๆผ่อนให้น้อยปีนะครับหรือไม่ก็ซื้อสดไปเลยครับท่านผู้ชมนี่เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่สภาพดีและผมการันตีได้เลย นะครับเพิ่งเข้ามาปุ๊บรีวิวปั๊บเลย นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับหากท่านใดชื่นชอบการรีวิวที่มันตรงไปตรงมานะครับ โอเควันนี้ผมกับเจ้า C สองร้อย คันสีดำคันนี้ขอตัว เอาไม่ไม่ใช่ขอตัวเดี๋ยวต้องไปปิดคลิป นะฮะเป็นอีกหนึ่งคันที่ดีครับ ครับท่านผู้ชมและนี่คือ MERCEDES-BENZ C สองร้อย ครับ หนึ่งจุดแปด Blue Efficiency นะฮะปี สองพันสิบสอง สีดำ บอดี้สวยนะผมดูแล้วข้างในก็โอเคนะครับกับรถที่มีอายุ สิบเอ็ด ปี ทดลองขับแล้วเยี่ยมครับท่านผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคันนะฮะ ที่ราคาจับต้องได้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้อยู่กับผมไม่นานนะฮะ ต้องรีบเลยนะเบอร์ผมบอกอีกที ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า นะครับติดต่อคุณเบียร์นะครับคุณเบียร์วิสารออโต้คาร์เท่านั้นนะครับอยากคุยกับผมก็เบอร์ที่ผมบอกไปนี่แหละครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ย้ำจุดยืนผมนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ สวยมาก ราคานี้